ทีนี้เวลาเราเห็นเราจะเห็นเอ็นตรงนี้นะครับ กดลงไปตรงนี้เลย แค่นี้แหละ 3 วันถึง 1 อาทิตย์นะครับ ถึงเริ่มทำได้ ยิ่งถ้าใครเป็นเรื้อรังทำได้เลยเอางี้ก่อน เอางี้แบบถ้าปกติเราจะใช้แบบนี้ นะ แล้วก็ผ่อนลงช้าๆ เคยมีอาการปวดที่บริเวณข้อมือไหมครับ ข้อมือนะ โดยเฉพาะบริเวณนี้ครับ หลังฐานของนิ้วโป้งใช่ไหมครับ นิ้วโป้งมือเนาะ ถ้าเราชูนิ้วเยี่ยมนี้ปวดเลย หรือว่าเวลาเรายกของหรือจับของเนี่ยเหมือนมือจะแบบมันหลุดออกจากมือไปเลยอะครับ เคยมีอาการนี้ไหม วันนี้ผมจะมาสอน 3 เทคนิคในการรักษาอาการปวดที่บริเวณข้อมือ โรคนี้เราเรียกว่าโรคเอ็น ปลอกหุ้มเอ็นอักเสบนะครับ ปลอกหุ้มเอ็นอักเสบที่บริเวณข้อมือหรือปวดฐานนิ้วโป้งนะครับ ก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณหน่อยนะครับ ว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเผื่อมันชัดเนาะ ส่วนใครที่มีอาการ ฐานเนี่ยอาการปวดที่บริเวณข้อมือหรือปวดที่ฐานตัวนี้ ช่วยกดศูนย์หน่อย ผมจะได้รู้ว่าเรากำลังคุยเรื่องเดียวกันอยู่นะครับ โอเค มาดูครับ คืออุปกรณ์เยอะมากเลยนะวันนี้ดูนะ ปกติเนี่ยเอ็นนะฮะเอ็นข้อมือมันก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งในเอ็นเนี่ยมันก็จะมีปลอกหุ้มอยู่เป็นชีทนะครับ ปลอกหุ้มเขาเนี่ยพอมันแบบเราไปใช้งานเยอะนะ ใช้งานเยอะจากอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่เราเล่นมือถือเล่นไลน์ตอบไลน์ตอบแชทใช่ไหมครับ ใช้เมาส์แบบนี้หรือ อุ้มลูกนะครับ ผู้หญิงคลอดนะ อุ้มลูกมา แล้วมันก็เกิดการบาดเจ็บ หรือแต่ก่อนที่เจอบ่อยๆก็คือซักผ้าเพราะไม่มีเครื่องซักผ้าแบบที่เป็นอัตโนมัติแบบนี้เนาะก็ต้องใช้มือซักจนมันเจ็บนะครับ ซึ่งพบว่าผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย แล้วก็มันมีความสัมพันธ์ด้วยว่ากลุ่มคนที่แบบเป็นคุณแม่ให้นมลูกเนี่ยเจ็บตรงนี้เยอะ แล้วการเจ็บตรงนี้คุณหมอจะให้ยาแก้ปวดก็ไม่ได้เพราะเรายังให้นมน้องอยู่ ดังนั้นมาดูวิธีการรักษากันนะครับ โอเค ได้ไหมสัญญาณได้เนาะโอเค มาดูครับ วิธีแรกคืออะไร วิธีแรกคือการพักการใช้งานแน่นอน พักการใช้งานครับ พักยังไงล่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นมือขวาถนัดขวาด้วยเราจะพักยังไงพักใช้มือซ้าย เช่น ถ้าจะเล่นใช้เมาส์ก็ต้องเปลี่ยนมาข้างซ้ายเลย หรือว่าถ้าต้องซักผ้าก็เปลี่ยนไปเป็นใช้ถังเลยใช้ เครื่องซักผ้าฝาเดียวไปเลย เพราะว่า2ฝาเราก็ยังต้องไปหยิบผ้าออกมาอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมครับ สลับ แต่ว่าให้เป็นใช้เครื่องซักผ้าฝาเดียวไปเลยพวกนี้ หรือลดการใช้งานโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเช่น พวกแบบนี้เราเรียกว่า Thumb Support นะครับ ร้านยามีเยอะแยะเลย แล้วก็ใครสนใจก็ลองไปหาดู thumb เขาจะทำยังไง มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เขาจะใส่ตรงนี้มันจะล็อกที่บริเวณข้อมือ ตัวนี้จะล็อกที่บริเวณนิ้วโป้งใส่แบบนี้ นะ นิ้วโป้งอย่างนี้ แล้วก็วางลงไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้ตรงข้อมือนะฮะ พันข้อมือปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้ล็อกนิ้วโป้งจริงๆเขาให้เริ่มพันที่นิ้วโป้งก่อนนะแต่ว่าผมสาธิตตัวเองหมดเลย <laughs> อย่างนี้ ประมาณนี้ เราก็จะล็อกแล้วเป็นไงครับทีนี้เราก็กระดกนิ้วไม่ได้แล้วไงเราทำแบบนี้ไม่ได้แล้วไง มันแข็งเลยอะครับ คนก็จะบอกว่าโอ้ยแล้วจะหยิบจับอะไรได้ก็ใช่ไงครับเขาไม่ให้จับเพราะเขาลดการใช้งานถ้าคุณยังจะไปจับมันก็อักเสบอยู่ถูกไหม ดังนั้นวิธีการคือลดการใช้งานแล้วถ้าเป็นไปได้ในช่วงแรกควรจะประคบเย็นด้วยนะสักประมาณ72ชั่วโมงแรกเจ็บใหม่ๆประคบเย็นเลย จับดูตรงเอ็นข้อมือเนี่ยมันร้อนๆเนี่ย มันออกร้อนออกอะไรเนี่ยให้ประคบเย็นไปเลยนะครับถุงเย็นเจล 3M เยอะแยะเลยเนาะเรารู้จักกันดีใช่ไหมครับประคบ72ชั่วโมงถ้าเลยไปก็เป็นประคบอุ่นจุ่มน้ำอุ่นก็ได้นะครับมีคนเป็นอยู่ไหมดูอยู่มีไหมมีเนาะโอเคก็ ต่อไปเทคนิคที่2คือการทำ release ก็คือการนวดการนวดทำยังไงนวดมาดูกัน ทีนี้เวลาเราเห็นเราจะเห็นเอ็นตรงนี้นะครับ เราเห็นเอ็นตรงนี้เนาะเราจะนวดเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ oil ก็ได้โลชั่นก็ได้นะ วิธีการนวดนะ กดลงไปตรงนี้เลยแค่นี้แหละ แค่นี้ก็ได้นะถ้าใครแบบนวดไม่ค่อยเก่งหรือว่ากลัวมันจะเจ็บก็แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ได้ ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนถูยาหมองแค่นั้นแหละครับ ถ้ามันเริ่มปวดแล้วก็พอแต่ถ้าเรารู้สึกว่าพอได้อยู่ก็ไปต่อนะครับเพื่อจะทำให้อะไรให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณตัวนี้เยอะขึ้นนะครับใช้มือนะวางลงตรงนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะถู ตรงนี้ ต้องเอียงนิดนึงเนาะอ่ะโทษอย่างนี้ได้ไหม พอได้เนาะ ลองดูนะทำแค่นี้ก็พอ เพราะว่าถ้าทำแรงไปมันจะเจ็บมากนะครับ แล้วเวลา release แค่นี้เองนะครับอาจจะขยับขึ้นนิ้วโป้งขึ้นได้นิดหน่อยเบาๆทำไปเรื่อยๆ ประมาณสักรอบ2รอบนะครับเช้ากับเย็นอย่างนี้ขยับขยับ ให้มันพอแบบมี movement ของตัว N ที่บริเวณนี้เท่านั้นเองนะครับพอได้ไหมได้เนาะ อันที่2ให้ทำตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นซอกนิ้วกดลงไปอย่างนี้ กดที่ซอกนิ้วตรงนี้ เบาๆลองทำดูนะใครปวดอยู่ลองเช็คดูโอ้ผมลืมสอนวิธีการตรวจนะเดี๋ยวผมสอนวิธีการตรวจให้ รู้ไหมว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้หรือเปล่าเรามีวิธีการตรวจด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการตรวจตรวจง่ายมาก นะลูบลงไปนะครับค่อยๆลูบลงไป ลูบลงไป ไล่ไป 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 ไปจนถึงฐานของข้อศอกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใหม่ค่อยๆ ขยับ ขยับวิธีที่ 2 การทำ soft tissue release นะครับ soft tissue release หรือว่าเขาเรียกว่าการคลายเส้นนั่นแหละ คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อคลายพังผืดอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็คือ อวัยวะที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะถ้าเผื่อว่าพวกนี้มันตึงมันอะไรเนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้แต่แนะนำว่าให้ทำเทคนิคนี้หลังจากผ่านจากการบาดเจ็บไปแล้วสัก3วันเนาะสำหรับคนที่อยากจะลองนวดดู3วันถึง1อาทิตย์นะครับถึงเริ่มทำได้ยิ่งถ้าใครเป็นเรื้อรังทำได้เลยแต่ถ้าใครเพิ่งเป็นนะวัน2วันให้พักก่อนนะครับแล้วประคบเย็น พอได้ไหม แล้วก็เน้นตรงนี้นิดนึง เน้นตรงนี้นิดนึงพอได้เนาะ2เทคนิคแล้วนะก็คือคลายเส้นด้วยฝึกคลายเส้นแล้วก็ ลดการใช้งานและจุ่มน้ำอุ่นนะครับทีนี้ผมย้อนกลับมานิดนึงเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นโรคนี้ผมลืมขอโทษนะครับเราจะรู้ได้จากวิธีการครับทำแบบนี้นะครับใช้มือข้างที่มีอาการปวดนะ เอามือนะ เอานิ้วไว้อย่างนี้ครับนิ้วไว้อย่างนี้แค่นี้เองแล้วกำมือลงอย่างนี้ นะ มืออยู่ตรงๆแบบนี้แล้วหักมือลง มันจะรู้สึกแป๊บเหมือนมีอะไรกระชากข้อมือเราออกไปเลยนะครับเปรียบเทียบอีกข้างก็ได้เปรียบเทียบอีกข้างข้างปกติ อันนี้ ปกติถ้าข้างที่เป็นโอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บอย่างนี้คือใช่แล้วนะฮะนี่คืออาการของเขานะดังนั้นมาใช้3เทคนิคนี้ไปละ2เทคนิคที่3ครับออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงออกกำลังกายทำไงใช้ลูกบอลก็ได้ลูกบอลมาสาดบอลลูกเทนนิสได้หมดเลย แบบกำฝึกบีบแบบนี้ พอได้ไหม แค่นี้นะครับออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเขา นะ2หักข้อมือขึ้น ลงแบบนี้ ได้ไหมครับ ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับแบบง่ายๆ สำหรับคนที่ อาจจะใช้ขวดน้ำก็ได้ถ้าไม่มีลูกบอลนะครับขวดน้ำขวดเล็กๆหน่อยอย่าไปขวดหนักมากเจ็บนะครับเนี่ย แล้วก็มืออย่างนี้ครับกระดกขึ้นกระดกลงเบาๆในช่วงที่เริ่มเจ็บ ไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคือเจ็บไปแล้วอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่ วันแรกเริ่มเลยเนี่ยไม่เอานะฮะอย่าพึ่งนะมันเจ็บมันหนักเกินไปนี่คือผ่านไปแล้วสักประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์แล้วเราก็จะเริ่มออกกำลังกายฟื้นฟูเขาเพราะว่าอะไรโรคนี้ส่วนใหญ่ถ้าใครที่ไม่ทำพวกนี้ปัญหาคือกลับมาปวดเหมือนเดิม พออาการมันเริ่มดีขึ้นเราหวงแขนเราเก็บไว้อย่างดี ถึงเวลาอ่ะเดี๋ยวลองกลับไปทำงานสิเจ็บกลับมาอีกแล้วไม่หายสักทีก็ไปฉีดยาฉีดยาฉีดเข้าฉีดบ่อยฉีดไปเรื่อยๆก็บวมขึ้นมันก็เป็นพังผืดสุดท้ายไปผ่านะครับซึ่งมันก็ไม่ make sense เลยดังนั้นแบบนี้นะครับคือฝึกให้ออกกำลังกายก่อนแน่นอนการฝึกก็จะทำให้เราเจ็บมากขึ้นแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราฝึกดีมันก็จะไม่เจ็บมากแล้วก็จะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็จะดีขึ้นด้วย โอเคไหมพอได้เนาะอ่ะต่อไปใช้ยางยืดนะครับเอางี้ก่อนเอางี้แบบถ้าปกติเราจะใช้แบบนี้ นะแล้วก็ผ่อนลงช้าๆเวลาออกกำลังกายนะขึ้นสุดผ่อนลงช้าๆจะแบมืออย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้จะเจ็บมากแล้วนะ ผ่อนลงช้าๆผ่อนลงคือลงให้สุดเลยนะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราจะเพิ่มยางยืดเข้าไปเราก็จะจับยางตรงนี้ อาจจะเหยียบไว้หรือว่าจะจับไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ กระดกข้อมือขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ผ่อนลงช้าๆได้ไหมอาจจะเป็นยางมัดผมก็ได้ผมเคยใช้เป็นยางมัดผมนะอันนี้มันไม่ใช่ยางมัดผมมันทำยาก อย่างนี้ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ อันนี้คือเก่งมากๆแล้วนะถึงทำเนาะอย่าไปแบบเพิ่งทำแบบในช่วง2 วัน 2 วันแรกทำแบบนี้ยิ่งอักเสบมากขึ้นแล้วคุณจะปวดทั้งคืนเลยนะครับนั่นคือการอักเสบที่เป็นเยอะๆ โอเคนะ พอได้ไหมใครเข้าใจกด1ให้หน่อยครับถ้าเข้าใจกด1ให้หน่อยนะ ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะทวนให้ไม่เข้าใจถามด้วยนะครับตรงไหนไม่ทันบอกด้วยนะโอเคนะถ้าใครไม่ทันกลับไปดูใหม่เราไม่ลบเนาะ แค่นี้เอง3อย่างแล้วก็หลังจากออกกำลังกายเสร็จอย่าลืมยืดยืดทำงี้ครับมืออย่างนี้ เหยียดมือออกไปแล้วก็ กดลงไปอย่างนี้นะครับค้างไว้ นับ1ถึง20แล้วผ่อนนะครับยืดกล้ามเนื้อหน่อยตัวตรงๆแล้วก็ยืดลงแบบนี้ นะครับแค่นี้เองยืด แล้วก็ผ่อน ยืดมันจะยากนิดนึงถ้าคนที่ไม่เคยปวดจะไม่เข้าใจว่ามันยากตรงไหนอะไรเงี้ยตอนที่มันปวดมันจะทรมานมากครับเรากดแค่นิดเดียวจะรู้สึกตึง สะท้านไปบางทีแบบสั่น ตัวสั่นเลยนะเพราะมันปวดมากดังนั้นทำแค่เท่าที่ไหวถ้าเป็นมากๆคือเอาเท่าที่ไหวนะครับช่วงแรกๆเนี่ยทำท่ายืดก็ได้นะครับทำเบาๆเนาะอันที่1อันที่2คือคว่ำมืออย่างนี้นะครับ แล้วมือนะจับลงไปแค่นี้เอง พอได้เนาะ แค่นี้10ครั้ง นะ10วิ10ครั้ง ก็ได้ถ้าใครอยากจะยืดสั้น ยืดแบบสั้นๆก็20วิ3-5เซต แบบนี้ พอได้นะครับสุดท้ายให้ยืดเส้นประสาทนิดนึงให้เอามือกำแบบนี้ แบบนี้แล้วก็คว่ำมือลงแบบนี้หักข้อมืออย่างนี้นะครับบิดแขน ไปทางด้านหลังเยอะๆ แค่นี้นะครับค้างไว้ นับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนกลับมา มันจะตึงมากถ้าตึงมากไม่ต้องบิดเยอะนะครับแต่ถ้าไม่ตึงก็ไปเยอะๆเลยถ้าไม่ตึงเพิ่มความยาก หันหน้า ไปด้านตรงข้ามจะตึงมากขึ้น ค้างไว้20วินาทีแต่ถ้ารู้สึกตึงจนทนไม่ไหวหันหน้ากลับมาคอตรงก็ยืดท่าเดิม โอเคไหม แล้วก็ผ่อน 3-5 รอบก็พอนะครับแล้วก็เช็คประมาณนี้หลังจากนั้นช่วงแรกๆก็พักการใช้งานเท่านั้นเองจบแล้วสำหรับวิธีการดูแลไม่ยากครับกลับไปใช้ จะทานยาแก้อักเสบจะอะไรก็ได้ก็ให้คุณหมอเป็นคนจ่ายหรือเภสัชกรนะครับลองไปใช้ดูเนาะฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีข้อสงสัยมีอาการเกี่ยวกับอะไรอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางแฟนเพจของเรา แจ้งมานะว่าปวดตรงนี้รักษากันยังไงก็ประมาณนี้ครับลองเอาไปใช้ดู3เทคนิค พักการใช้งานนวดคลายเส้นบ้างแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงถ้าอาการมันเริ่มดีขึ้น การพักการใช้งานอย่าลืมว่าต้องประคบด้วยเนาะประคบเย็นประคบอุ่นนะครับในช่วง3วันแรกประคบเย็นก่อนถ้าหลังจาก3วันไปประคบอุ่นเนาะประมาณนี้นะ มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับหรือว่าใน YouTube โทษ <laughs> YouTube Channel Line ของเรา Line @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @บัณฑิตคลินิกเราจะมีทีมแอดมินช่วยตอบนะแล้วก็ใครที่อยากจะได้ท่าออกกำลังกายพวกนี้สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube เราได้นะครับ YouTube บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับชื่อเดียวกับ Facebook Fanpage เลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยส่วนใครอยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดถ้ามันอักเสบมากๆอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องทำกายภาพร่วมด้วยนะครับมาพบกันได้ที่ 085-369-9977 ครับ 085-369-9977 เรามีคลินิกบริการด้วยเนาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเรามีเป็นทีมนักกายภาพบำบัดไปดูที่บ้านนะครับตอนนี้คลินิกในกรุงเทพยังไม่มีเนาะมี plan ปีหน้า เบอร์โทรเบอร์นี้แหละครับโทรติดต่อได้หรือจะถามรายละเอียดอยู่ที่ไลน์ของเราก็ได้โอเคนะครับแล้วพบกันครับมีคำถามไหมครับลืมโทษ
คนที่เป็นรูมาตอยด์แล้วปวดนะคะสามารถทำท่าพวกนี้ได้ไหมคะ
ได้รูมาตอยก็หลักการเดียวกันคือรูมาตอยปัญหาอยู่ที่ข้อเนาะถ้าออกกำลังกายพวกนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่บริเวณรอบๆข้อแข็งแรงนะครับดังนั้นการพักการใช้งานก็ส่วนรูมาตอยก็จำเป็นนะถ้าช่วงที่อักเสบมากๆก็ต้องพักการใช้งานเพราะว่าเราไปขยับมากๆจะกระตุ้นการอักเสบเยอะดังนั้นถ้าช่วงที่อักเสบอาจจะพักแล้วระหว่างที่พักควรต้องประคบเพื่อลดการอักเสบเขาด้วยนะครับพอการอักเสบเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไปคลายใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันเริ่มดีขึ้นไม่ปวดไม่อะไรแล้วเราก็จะมาออกกำลังกายให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็การยืดเพื่อลดอาการปวด ไอการยืดเนี่ยสำคัญคือทำได้ทั้ง ช่วงที่เจ็บแล้วก็ช่วงที่ไม่เจ็บด้วยนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.